ในส่วนแม่น้องพิมพ์นี่ให้ว่าฝันโอโหนะครับ ครับผมเดี๋ยวบัดนี้เฮาก็มาฟังกันว่าแม่น้องพิมพ์ที่ฝันในลักษณะใดเฮาสิเป็นเลขเป็นเบอร์บ่เฮือนในส่วนแม่น้องพิมพ์เองก็ฝันบ่ธรรมดาคือกัน
ครับก็ฝันว่าธรรมดากันครับ
บ่
ก็ฝันนอนหลับคือกันนี่แหละ
บ่แม่น เออบ่แม่น
เอาที
หมายก็ว่ากันได้ฝันนี่ก็เป็นเลขเป็นเบอร์คือกัน
อันนั้นต้องถามตัวเขาเองครับ
อ่า
แต่อยินนอนอยู่น้ำกันยังว่าถามกันว่าฝันอีหยังสินี่
บ่บ่แม่นนี่เพราะว่าหลายงวดที่ผ่านมาเล่าฝันเราก็เป็นเลขอยู่ก็สิวางซั่นเนาะ
ครับผม
อืมอ่ะอันนี้เฮาก็มาฟังคำเว้าคำจา ฟังฝันว่าเพิ่นฝันว่าจังไดฝันจักเทียแล้วตั้งแต่ตอนงวดมานี่แม่น้องพิมพ์
ฝันสามสามคืนเรียงกันเนี่ยหนูจะเว้าขึ้นจ้ะจะเว้าขึ้นแรกให้ฟังก่อน
ฝันสาม เอาขึ้นแหลกก่อนนะเอาว่าดังๆเลยนะครับกล้องตั้งไก่เนี่ยมื้อนี้ก็ได้
ไอ้ขึ้นแรกหนูฝัน ฝันเกี่ยวกับเลขออก ฝันว่าถือเลข เลขเลขสามโตวเลยได้จ้ะหนูฝันน่ะ เลขสาม
ฝันเป็นเห็นเป็นเลขเลยบ่เดี๋ยวนี้
แม่นเป็นสีแดงเลย
โอ้โหอีหลีตัวนี้
เห็นเป็นสีแดง แล้วที่หนูฝันเห็นเห็นว่าโอ้ถือเลขตัวนี้ว่าสั่นในความฝันตัวใดว่าสั่นมันเปิดเบิ่งมันมีเลขเจ็ดกับเลขสอง
ครับ ครับ
บัดนี้ตัวที่สามหนูว่ามันเป็นอีหยังคือมีสามตัวว่าสั่นตัวที่สามเป็นศูนย์แต่ว่า มันสิอยู่ตรงหน้ากับว่าอยู่มันเด้งออกไหมจ้ะในความฝันหนูน่ะเด้งเด้งสิเข้าไปอยู่ตรงหน้าแล้วก็เด้งมันอยู่ตรงกลางก็สิไปอยู่ตรงท้ายไหมในความฝันหนูน่ะ เลขศูนย์น่ะจ้ะ
เห็นเลขสามตัว
เจ็ดสอง
แต่แต่แต่ว่ามีตัวหนึ่งนี่ เด้งไปเด้งมาที่อยู่ตำแหน่งใดกับบ่อยู่ที่แหน่งตำแหน่งร้อยหรือว่าตำแหน่งหน่วยกับบ่อยู่
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะมันเด้งออกเด้งเขาอยู่เห็นไหม
เนาะ บัดนี้ก่อนที่นั่นเนี่ย ผลสุดท้ายนิ่งบ่นี่เลขเลขตัวที่ว่าเลขศูนย์เนี่ย
หนูหูเมียก่อน
หูเมียก่อน
จ้ะ
สะดุ้งก่อน
แล้วเดี๋ยวมันก็สะดุ้งไปคล้ายๆแบบมันก็สิเด้งไปทางหน้าหนูก็ไปใส่ตรงกลาง ลบหน้าลบหลังเห็นไหมจ้ะเลขศูนย์ตัวนั้น เป็นสีแดงเลยจ้ะ
เลขหยังบัดนี้เอาเว้าสู่ฟังดูบัด
เลขศูนย์
บ่แม่นหมายถึงว่าเลขสามตัวนี่
ที่มันเด้ง เอ้ยสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์เลขศูนย์บ่นิ่งครับพ่อพี่น้องครับที่อยู่ตำแหน่งใดก็บ่อยู่
จ้ะ จ้ะเลขศูนย์เนี่ยบ่นิ่งมันโดด แม่นหนูก็บ่เคยฝันสันเด้
อืม แม่น้องพิมพ์
สีแดงเลยเด้ ว่าเลขออกสามตัวหนูถือเลขสามตัวว่าซั่นถือสามตัวแต่ว่าตัวศูนย์ตัวใดว่าซั่นนะศูนย์หนึ่งบ่นิ่ง
สองเจ็ดศูนย์
จ้ะ
สองเจ็ดศูนย์แต่ว่าเลขศูนย์นี่บางที่เบิ่งแล้วมาสลับอยู่กลางลางเที่ยสลับอยู่หน้าบางทีแมันบ่
จ้ะแม่นแม่นจ้ะ
บาดนี้นี่ เอาจังซี่ล่ะคันผู้ซื้อก็ซื้อรถก็ดวงไผดวงมันทนตัวคันเลขศูนย์บ่อยู่เนาะ
แต่ว่าความของพิมพ์นี่มีมีขอเพิ่มเติมอยู่ครับ
เอาเพิ่มเติมครับ
เน้นแปดเจ็ดด้วยครับเด้อ
เน้นแปดเจ็ด
เพราะว่าเท่าดึงขานี่อันนี้ผมว่าท่านได้บอกทุกฟังเนาะเอาเอาทีละช็อตก่อนมันฝันสั่นสั่นโพดเท่าดึงขาสองมือในความฝันน่ะผมเลยสะดุ้งเตือนกับเบื้องหน้าเท่า
ครับผม ครับ ครับ
เขาบอกว่าซื้อเอาเด้อลูกแปดเจ็ดซื้อเอาแปดเจ็ด
โอ้ได้ยินเสียงเว้ายังสั่นเลย
ครับ ผมก็เลยลุกแมนแล้วผมก็เลยลุกขึ้นมามานั่งทบทวนความคิดความฝันเจ้าของ
ในฝันนั่น ครับผม
มันมันกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่ว่า
อืม
อันนี้นี่คือเป็นแนวทางครับ ถือบ่ถือนั่นผู้บอกกับยุพี่เนาะผู้หมุนกับยุกรุงเทพพุ่น
ครับ
อันนี้คือคามันแมนอีหลีคาเถามาให้ตรงๆ ผู้เห็นผู้รับชมอยู่กับคามีโชคมีลาภ
ครับผม
ครับสิได้เฮ็ดคุณงามความดีต่อกันไป
ครับผม เอาแน่ๆนะขันคาเทียมีโชคมีชัยนี่อยากได้ทางเท่านี้ล่ะ
สำนั้นล่ะครับ ครับ
แนวอยากได้ก้อนหมูก้อนเอื้อนก้อนไก่นี่บ่แม่นว่าพ่อน้องพิมพ์อยากได้คือปูอยากได้
ครับ
เนาะอยากได้ทางในส่วน
นี่ครับ
อ่าในที่ย่างเข้ามาศาลนี่
แมนครับ
จักหน่อยถึงหน้าฝนแล้วนี่ทางนี่สิเป็นขี้เล่นขี้ตม
แมนครับผม
อ่ามันก็สิบ่สะดวกสำหรับคนเข้าคนออกเนาะ
ครับครับผมแมนครับ
อืม เป็นจันบัดนี้ ในส่วนพ่อน้องพิมพ์แล้วแล้วเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้แม่น้องพิมพ์หลังจากที่ฝันอ่าสองเจ็ดศูนย์แล้วเนี่ย ฝันที่สองฝันไว้จังไหนครับ
ฝันไปได้ปลาในสระน่ะ
ป่า ป่าอยู่ในสระ
ปลานี่เป็นบัวมันก็คล้ายๆปลาปลาคอนไหมจ้ะ
ครับ
น้ำมันหนีหมดแล้วมันเหลือแต่ปลาโอ้ยแล่นลงไปปลาดปลาขึ้นมาหลายแต่ก็เลยเอาถุงไปใส่บัดนี้มีผู้เฒ่าผู้หนึงสิย่างมาเพิ่นสิสิมาเห็นย่านเพิ่นมาเห็นหนูเลยฟ้าวเอา
อืม ครับ
เอามือนี่หามือสิบนี่แหละหอบใส่ถุงบัดนี้เพิ่นว่าสิมาขอแบ่งหนูว่าได้สองถุงแล้วขอแบ่งจากถุงแน่ว่าซั่นหนูก็เลยบัดนี้หนูก็เลยแบ่งปลาให้เพิ่น
ครับ
ให้มันเป็นสามถุง แบ่งปลามันมีปลาเข็งปลาคอสารพัดปลาแล้วจ้ะอยู่ในหันในบวกนั่นหนูหอบได้สามถุงแต่ว่าให้เพิ่นไปถุงหนึงละเหลืออยู่สองถุงปลาน่ะ
อืม อืม
กำลังหอบอยู่หอบจังไดอันย่างมาถืออันมากำลังสิอันเอาปลามาวางไว้ก็ไปเห็นเอื้องในความฝันนู่นน่ะ เห็นเอื้องก็เลยว่าเอ้ามันเอื้องเอื้องยางวะบ่เอาดอกว่าซั่นไปเบิ่งให้ดีโอ้ยบ่แม่นเอื้องยางเอื้องเผาว่าซั่นเอื้องเผาก็เลยเอามือไปส่วนเอา
ครับ
ส่วนขึ้นมาเพิ่นมีสามขาเอื้องตัวนั้นไหมจ้ะเอื้องเผาน่ะ
อืม
มาเบิ่งขามันห้อยขามันนั้นไปกุ่นตะโดนแล้วว่าแม่นหัวกะกุ่นว่าซั่นหนูเบิ่งน่ะ
ครับ
คืนที่สองนี่หนูฝัน
คืนที่สองนี่แม่น้องพิมพ์ตีเป็นเลขบ่บัด
คืนที่สองหนูก็
สิตีเป็นเลขบ่คืนที่สอง
คันปลาหนูก็มักแต่แปดแปดเจ็ดผู้เฒ่ามาขอแปดเจ็ดสามบ่เห็นอึ่งมันสามขา
อืม
ปลาหนูก็มักเจ็ดมักแปดนี่แหละล่ะ
จังว่าคันตีเป็นเลขก็ตีเป็นเลขคันคือว่าคันบ่ตีเป็นเลขฝันว่าได้ปูได้ปลาได้นั่นนี่อาจสิเป็นโชคดีเลขขึ้นแรกเข้าแล้วอีหยังจังซี่นะก็ผมสิถามนะ
แปดเจ็ดสาม อืม อันนี้คือหนูมัก
ก็เลยถามว่าขึ้นขึ้นขึ้นสองเมื่อคืนนี่ฝันอีก
มัก ฝัน ฝันจะเออบ่แม่นเมื่อคืนเมื่อคืนบ่เมื่อคืนฝันเนี่ยมันบ่นั่นคืนก่อนฝันอิหยังก่อนที่อ้ายแล้วมานอนเนี่ย FC บ่
อืมอืม FC
ที่เพิ่นเอาของเพิ่นมานอนนอนกับพ่อน้องคิมที่ว่าปูดึงขาน่ะหนูฝันฝันว่าพ่อน้องคิมพาไปไหว้ปูอยู่ในสระน้ำสระบักใหญ่เลยพายางลงไปมีบันไดไต่ลงไปไปกับลูก
อืม อืมอืม FC เพิ่นมานอนอยู่นี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่น
จ้ะ
แม่นครับบ่แม่นครับ
โอ้ต้องใส่บ่
พี่ใหญ่หน้องไข่ครับ
โอ้โอ้โอ้
ที่เพิ่นเอาผ้าเต็นท์เอาหยังมาให้นี่แม่จ้ะ
FC พี่ใหญ่ใจดีมีผ้าเต้นครับเอ่อ
ลืม
ขอขอขอแทรกจังหน่อยหนึงนะครับ
ครับ
อ่า เพื่อนฝากอ่าผ้าเต้นไปวัดป่าสายเขมรของพี่พาโชค
โอ้ครับครับครับ
ครับตอนนี้ก็เพื่อนเอามาให้แล้วครับ
พอดีเลยจ้ะขึ้นมา พื้นหนึ่งบักใหญ่จ้ะอยู่นี่
ครับผมครับ
บักใหญ่หนึ่งครับผม
อืมแต่พอดีละเดี๋ยวสิได้
เพิ่นฝากไปทำบุญนํครับผม
ให้พงผ้ารวยผู้เพิ่นกำลังดีให้ได้แบกไปอันใหญ่เติบบ่ล่ะ
อืมโอ้ใหญ่จ้ะ
ก็ห้วยสันใหญ่เติบก็สิแบกได้อยู่แล้วครับ
ราคาประมาณสี่ห้าพันบ่จ้ะพุ่นละจ้ะที่ลักษณะที่กันเลยที่ปูเห็นจ้ะเป็นบักใหญ่เลย
เอาบัดบัดนี้มาซ้ำฝันสุดท้ายบัดนี้เนาะ
ฝันพ่อหนึ่งขี้หั่นละ พ่อหนึ่งขี้ผ้าลงไปไหว้ปูในความฝันหนูฝันน่ะมันมีทั้งโขดหินแต่ว่าสารปูหลายหลายจ้ะย่างลงไปน่ะย่างลงไปหมดทุกคนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
อืม ครับ
ไหว้เสร็จแล้วผู้พ่อเลยพายางขึ้นมาเออบ่ต้องเมียดอกนอนอยู่นี่ล่ะนอนนานตู่ปูนี่ล่ะเพิ่นเลยวาจั่งสิพางขึ้นเลยจ้ะพาหนูกับลูกนอนอยู่หั่นปูสารนอนอยู่หั่นเลยคนผ่านไปผ่านมาเต็มอยู่หนูได้เหลียวเบิ่งบ้านเลขที่ปูน
อืม อืม
แปดหาหนึ่งนี่
แปดหาหนึ่งว่าที่
ออกบ้านเลขที่ปู่ตัวสามหกสาม
จ้าแม่นจ้ะอืม
อืม
เมื่อนั้นผมก็เว้าอยู่ครับว่าทุกโตมออกมาแล้วเด้อทีมไทย เหลือสามหกสามเลขไทย
ครับ
ครับเมื่อนั้นผมก็ได้เว้าอยู่
นี่ว่าหนูมากวันนี้หนูฝันทุกคืนยังว่าฝันอีหยังฝันทุกคืน
ปกปกติกับว่าฝันดูปะนี่
แม่น
ให้มาชุดนี้เนี่ยมาฝัน
แม่น
จำความฝันได้จำได้ทุกมื้อ
ดู มางวดนี่ตั้งแต่ปีใหม่มานี่
จ้ะแม่นจ้ะ
ครับ ผมกับผิดปกติคือกัน
อืม
ปกติเฒ่าที่มาหาน่ะเฒ่าสิบ่ได้มาลักษณะบอกเป็นตัวแบบนี้ เฒ่าสิมีปริศนาลักลักษณะนี่คือ เอาปลาให้แน่ เอิ้นไปเบิ่งผู้เฒ่าพาไปเบิ่งหมู่บ้านหม่องเลี้ยงสร้าง
ครับ
เห็นงูเห็นหยังไปจั่งซั้นครับ องค์ปู่องค์ย่าไปจั่งซั้นแต่อันนี้มาดึงขา
อืม
สองมือนี่ดึงขา เครื่องคนนอนหลับแล้วมาปลุกหั้นนะ
อืม
เสื้อเอาเด้อเลี้ยงเสื้อเอาแปดเจ็ดประมาณนั้นครับ อันนี้คือเว้าความฝันเนาะความฝันครับ แม่นบ่แม่นนั่นพอน้องพิมพ์ก็บ่รู้
ครับ
ครับลองพิจารณาเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
เจ็ดหนึ่งวันนี้บ่ครับ
แม่นครับ
งานมาสิมา
วันที่สิบเจ็ดนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นไปได้ก็ ผมอยากให้เขียนอ่าแยกครับส่วนของพ่อของแม่นะครับ ผู้เพิ่นเบิงมันจังสิบ่เบิงเป็นหลายโตให้เพิ่นเลือกเล่นเอาครับผู้ใดโชคไผโชคมัน
อืม
ครับคันผู้ใดเรียกถือกโตถือกก็สิยังสิได้จังซี่นะครับ
ครับ
คันเฮาเขียนร่วมกันพ่อแม่ลูกมันสิมีประเด็นที่ว่า คือให้เลขหลายตัวแท้
อืม
ผมเคยเห็นคอมเมนต์ลักษณะนี้ผมบ่ได้ตอบโต้ดอก
อืม
มันอาจจะเป็นความเขาแน่แต่ว่าส่วนของเฮาก็ต้องรับฟังของเฮานำคือ
ครับ อืม
แนวทางของเฮานะครับเฮาให้ความฝันจังซั่นจังซี่อะนะ
ครับ บ่มันมันเป็นจั่งซี้ครับ
ต้องชี้แจงนำเดี๋ยวสิว่าจังซั่นจังซี่
ไผ ผู้ใดก็ฝันเบิดนั่นล่ะ
แม่น
เออเฮาผู้ใดนอนลงน่ะมันฝันโลด แต่ว่าบัดนี้ ในส่วนผู้ใดที่ฝันแม่นบ่แม่นน่ะก็อีกในส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่จั่งซี้ได้บ่นี่ แบบนี้แบบจังแบบนี้ได้บ่นี่ แยกไว้เป็นของไผของมันจั่งซี้ได้บ่
โอ้จังซี่ครับแม่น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 
อืม
คันเอาก็ยังงวดก่อนนี่ <laughs> ได้แซวกัน เอาจนว่าอยากใส่แว่นเลย
สุดหนาเนาะหนากระดาษจุดเนียนอ่อนๆเนาะ
แต่ลูกชายมานอนอยู่นี่คืนแรกก็เจอคือกันด้วยจ้ะนี่
บ่
คือกับพอเลย
เฮ็ดร้านมันแห้ง
เออ
คือผมเลยผมตะกี้ผมเป็นคนที่ว่าให้น้องพิมพ์
เออ ครับ
ผมบ่เชื่อ
มาอัดตีนเหยียบใส่หน้าเอิกลูกชายเลยจ้ะ
จนนี้ผมลุกมาจุดธูป
อืม
เพิ่นได้ฮอดเลขพุ่นจ้ะ
ให้อีเหลืออีเลิงผมได้ปลุกเอาเพิ่นสิเรียนโดดเถียงหน้านะผมเลยบอกอย่าไปอย่าไป
อืม อืม
ผมเลยมาจุดธูปบอกปู่
สี่หน้าร้านสี่หน้าเอาตีนเหยียบหน้าเอิกร้าน
ครับ
หันหลังไปผู้ดำๆเพิ่นว่า
อะ ครับผมใช่ละ
แต่ว่าพูดถึงว่าไอ้เลขซองนี่เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาโค้งสุดท้าย
เลขยังก่อน
เลขซองเพราะว่าอยู่นี่นี่บ่มีเลขซองเดี๋ยวสิว่า
เลขซอง
มาดูเป็นหยังคือบ่ได้เลขซองนำเดี๋ยวมันมันสิมีประเด็นนะ
อ๋อ โอ้เลขซอง
เลขซ่องนี่จ้ะ
ครับ
ซ่องต้นขามนี่
มีหมดเลขซอง
โอ้เลขซองต้นขามได้ไปเลขซองให้
คือให้
โอ้เลขซอง
ได้มาไป
ได้แล้วครับ แต่ว่าผมผมขอชี้แจงก่อนเนาะอันนี้คือบ่แม่นเป็นแนวทางให้เลขขายโต
อืม
บ่แม่นว่าสิหวงจักสิหวงไว้หยังดอก
อืม
ผมยังอยากให้คนได้ทุก ๆ คน เพื่อสิได้มีเงินมีทองไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับ
ครับผม
เลขซ้ำนี่บ่ถือว่าเลขหลายเด้ครับ เลขซ้ำนี่บ่ถือว่าหลายดอกข้าเจ้าให้เลขอ่าสามตัวเนี่ย บางค่ายให้เลขสามตัวมาเก้าหาง อ่า
ปาตัว
ให้เลขสามตัวเนี่ย ให้ให้มาเก้าหาง
ครับ
อืม
อันนี้คือผมความความรู้สึกของผมเนาะ
ครับ
การแม่นผู้มีทุนหน่อย อยากมีโศกมีลาภนำ
ครับ
เพิ่นก็สิมองว่าเลขหลายแท้
ครับ
แต่การผู้ที่มีดวงซื้อตัวเดียวก็ถือครับ
ครับ
ผมเป็นแนวทางให้ได้อยู่
หลงคน
แห่งอยากให้ได้ทุกทุกคนทั่วหน้าทั่วตา
อืม
ผู้ใดมักเฮ็ดบุญก็ไปเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่า
ครับ
ผู้ใดอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างก็เฮ็ดไป
อืม
เฮ็ดคุณงามความดีของเจ้าของเฮ็ดครับ
ครับผมแม่นแม่นแม่น
อันนี้คือแม่นว่าบ่เอาดีใส่ตัวเด้อผมแนะนำ
ครับผม
บุญกรรมอันใดนี่บ่เห็นดอกซาติหน้าซาตินี้แหละ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
เฮ็ดไว้ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้แล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาก็ชัดเจนเนาะพอต้องพิมพ์เนาะอ่า
งามอยู่ดิเลขซองนี่ชี้ให้เบิ่งอย่างนี้ซุ่มเขาอยู่นี่ก็เห็นอยู่นี่
แม่นบ่
แม่น
คือว่าเว้าสู่ฟังโลดเดี๋ยวนี้
กดแล้ว
เลขของผมมันมีอีหยังเนี่ยนะ
อืมเลขซอง
สามตัวชุดหนึงเนาะ
เลขซองหมายถึงเลขต้นขามนี่ล่ะไป
ครับ คือผมให้น้องพิมพ์
เลข
งวดงวดกันก็ได้เลขซองตัวสามตัวแม่นบ่
เลขสอง ในวันช่อง
แม่นครับ
สามตัวต้นน่ะ
แม่น
แม่นครับ
บอกก้อนหาสามกับต้นขามนี่ล่ะ
สามตัวต้น เออ
ค่ะ
หาเลขต้นมะขาม
เอาเว้าสู่ฟังโลดเลขซองเป็นได้ตัวใดเอาวางลง
ผมจะให้เบิ่งเอาแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวว่าให้เพิ่นคอมเมนต์มาว่ามีเห็นคือกันบ่นะประมาณนั้น
ครับผม
ผมให้น้องพิมพ์ล่ำถวาย ผมก็นั่งอธิษฐานอยู่นี่แหละถวายคำหมาคำพูดตามที่เฮาเคยปฏิบัติอยู่เป็นประจำ
ครับ อืม ครับ อืม
อ่า
บัดนี้ได้ต้ม
อืมไม่หยังล่ะ
อัน <laughs> สุดคุณสุนัขครับ
อืม
มันไล่ไกลโอ้ยใจให้มาทั้งเศร้าดิวันนี้
คุณสุนัข บัดนี้ได้ต้มเลย
ได้ตัวใดค่ะ
อ่า เอาผมสี่เบิ่งเนาะเอาอวยกล่องมาครับอวยกล่องมาเอาอยากให้
ครับ
FC เห็นนํครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะซุ่มไปใช้พี่ได้ก็ได้จ้ะ
ถ้าเพิ่นเห็นบ่คือกัน ต้องช่วงนี้ครับต้องช่วงนี้เด้อ
ใช้ใช้อยู่หม่องไหนลองสี่ดูครับเดี๋ยวอ่า
สามเจ็ด
ชัดเจน
ครับสามเจ็ดครับ
เขียนไว้น้ำในเด้อ
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้ากับสามเจ็ดอ่า
ครับผม นั่นแหละครับ หลังจากที่ว่าซองนี่ก็ได้ฝันเห็นเลือดเห็นหยังนี่ผมว่ารู้สึกดีอยู่
อืม
อืม
ใช้ทางไหนน่ะ
หึ
อันเดียวกันบ่นี่
พ่อน้องพิมพ์แล้วก็แม่น้องพิมพ์
ลอกไปหน้ากระดาษไม่ก็ได้ครับคันผู้ใดมันเขียนอันนั้นหลายมันจังนั้น
พ่อกับแม่ล่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ
ครับผม
ก็ปิดหมดแล้วไหม
เอาลองซองให้เบิ่งเบิ่งครับ ผู้ใดเห็นจังใดลองเบิ่ง
มาที่แล้วก็อยู่นี่เนาะพอน้องพิมพ์เนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะศูนย์ยังก็เข้ามาที่แล้วฮะเข้าให้ศูนย์
ผมให้ไปหกแปดศูนย์ครับ
หกแปดศูนย์งวดที่แล้วเนาะค่ะ
อืม
แต่ก็อย่าลืมบ้านเลขที่ศาลเด้อพี่น้องเอ้ย
สามห้า
ถ้าผู้ใดมัก
ครับเขียนไปยี่สิบกว่านาทีพี่
เอาครับนำ
เนาะแม่บอกให้ลูกตัดไปที่แรกว่ามันสิแยกออกกันนะลูกว่า
ค่ะก็ได้คลิปแนวทางแล้วเนาะค่ะ เป็นแนวทางพ่อน้องพิมพ์กับแม่น้องพิมพ์ก็ให้แนวทางฝากพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ไปลองเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง FC กับเลขต้นมะขามเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะสามตัวตรงๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เลขบ้านเลขที่ปูเนาะค่ะ พี่น้องสามหกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ก็เป็นทางที่ว่าพ่อน้องพิมพ์สเทเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อน้องพิมพ์ก็โทรมาติดต่อมาได้เด้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญละหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ